โอเคสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 961E กันอีกเช่นเคยนะครับผมโดยวันนี้เรามาอยู่ในเกม Meme Sea กันอีกแล้วนะครับผมจาก EP ที่แล้วที่ผมถึงเลเวลเท่าไหร่นะ800ใช่ป่ะวันนี้ก็จะมาดูว่าเราจะถึงเลเวลเท่าไหร่กันอีกนะครับผมหวังว่าจะเกิน900นะหวังว่านะโอเคเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันเลยวันนี้ต้องฟาร์มเกาะอะไรบ้างก็ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวไปดูก่อนอ๋อนี่คือเกาะทะเลทรายนะเกาะทะเลทรายก็ฟาร์มถึงไหนแล้ววะเกาะทะเลทรายเนี่ย ยังไม่ถึงบอสถ้าจำไม่ผิดอะถึงตรงนี้อยู่เราเอาตรงนี้ก่อน เฮ้ยมันเอามาตัวเนี้ย
I make killer fish.
มาตามมา ให้มันตีทีละตัว
I make killer fish. I make killer fish. I make killer fish.
เฮ้ย
I make killer fish.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาดิ
I make killer fish. I make killer fish.
โอ้โอ้โอ้ ตามตอนนี้ถึงเท่าไหร่ก็ไม่รู้จำไม่ได้ ยาวเลย น่าจะถึงพันละ เฮ้ยเสียงอะไรวะ
I make killer fish. I make killer fish. I make killer fish. I make killer fish.
เก็บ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  quest เก็บ quest ช่วงฟาร์มอาจจะน่าเบื่อนิดนึงนะฮะมันไม่มีอะไรด้วยเดี๋ยว เฮ้ยบัก
I make killer fish. I make killer fish.
เอาดิ
I make killer fish.
เออ
I make killer fish. I make killer fish.
ไปตรงไหนต่อวะ ไปละ850อ๋อแล้วก็ไปถึง900โอเค850อ๋อนี่ไง เจอกันเลยนี่ อะไรตัวเนี้ย เฮ้ย เย้ย เย้ย นี่แล้วกัน จากที่สูงเนี่ยน้อง สบายสบาย สบายสบายโว้ย เออ ตรงนี้ถึง900เลยสบายสบายแล้ว ผ่านสักทีเถอะ ไอ้น้อง โอ้โหเสียง ป่วยมัน อุ้ยอุ้ย เฮ้ย มัวเสียเวลากับอะไรอะ ยิงให้หมด ยิง เราสบายเลยเราให้แม่งทำกันเอง เฮ้ยเราขึ้นผิดตึก โอ้ยอะไรวะเนี่ย เรียบร้อย เฮ้ย900แล้วเหรอ ไวจัง แต่รับ quest นี้มาแล้วดิขอทำก่อน เอา เอาละตัวนั้นแหละพอ ไปจะได้น้อง ไปไหนเนี่ย โอเคมาถึงละ ในที่สุดก็บอสนะจ๊ะ อุ้ย พลังอะไรวะเนี่ย พลังแห่งพีระมิด ใครวะเนี่ยโอมาปะเนี่ย พลังแห่งพีระมิด โอ้โหเป็นไง สบายๆเลยเป็นไง EP นี้ พีระมิด อุ้ย ยาวเลยเอาเวลยาวเลย อ๋อ อุ้ย บาย ขึ้นตรงนี้เหมือนเดิม จะไประยะใกล้อุ้ยก็เกือบถึงเราอยู่นั้นเนี่ย ช่วยกันไป ค่าพลังก่อน ผมโดนหมาทรยศ อุ้ยใกล้กูอีกอันนี้ โอ้โหสบายสบายยาวๆเลยกู ไปจัดการให้หน่อย เอาละ 1,000 ได้สักที 1,000 สักทีหนึ่งสักที โอบามาเลยนะเสียงอะเหี้ย โอ้โห ยาวชาวเลย จะพันละ มาแล้วจ้า ทางชีวิตเราอัพบ้างดีกว่า มีเลือดเยอะๆเว้ย อ้าวไม่โดนเหรอ เอ้ย 1,000 แล้วว่ะ เหี้ย 1,000 แล้ว สักที ไป นี่มันให้ไปที่ไหนต่อเนี่ย 1,000 บวก โอ้โห ไกลขนาดนั้นเชียวคุณผู้ชม เดี๋ยวผมไปเลยทั้งนั้นนะ ก็ขั้นตอนการบินว่ะ อ๋อ แต่มันก็น้อยลงปะ อ๋อ แต่มันคูณ2ก็เป็น 1,600,000 ถูกปะ ไอ้ 120,000 ไอ้ 1,200,000 120,000 เหี้ยอะไร โอ้ แต่ลองดูปุ๊บ อ่ะโหได้ อ๋อ มันคือมันคูณ2แล้วแป๊บเดียวมันเร็วเลยอะ เราโจมตีจากระยะไกลอยู่แล้วเรา โอเค จบก่อนแค่นี้ดีกว่า โอเค ก็ต้องจบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผม ถ้าใครแบบว่ามีอะไรแนะนำก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยนะครับผม ก็วันนี้ก็จะไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผม ก็แค่มาฟาร์มให้ถึงเวล 1,000 นั่นแหละ ตามที่แบบว่าเขียนไว้ตามชื่อคลิปเลยนะครับผม โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรละสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะฮะสำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม